สวัสดีตอนเช้านะครับ เป็นไงกันบ้างครับ อากาศ ตอนนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อเช้านี้ อากาศอยู่ที่ 19 องศาครับ ครับตอนนี้ผมก็ เพิ่งมาถึงโชว์รูมครับ ถึงตอนประมาณ 7:30ครับ แล้วก็ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เจ้า MU-X คันนี้จะปล่อยวันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในโชว์รูมของเราครับช่วงเช้าครับ จะอยู่ติดถนนเส้นมิตรภาพเลยนะครับ โน่นเห็นไหมครับ อันนั้นก็ รถที่จะมารอลงนะครับ ลง 7 คัน โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไป ที่โต๊ะทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเอาของไปเก็บ เดี๋ยวยังไง ช่วงเช้าผมน่าจะออกมาไลฟ์สดนะครับวันนี้ ไว้เจอกันในไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ